เปิดภาพมาครับแดงจึงครึ่งพี่น้อง กูมาของงามนะครับเด้อของใหญ่ของงามครับสวัสดีครับ สุขุสุคนสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ พามาเบิ่งเอางัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อมา มื้อนี้มา โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ บ้านเมืองแรงตำบลปะลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้มีชุดแม่ลูก ชุดงัวครัวครับนี่นี่นี่เป็นชุดแม่ลูกเด้อครับเด้อนี่นี่ นี่ครับชุดสามโต๊ะเอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งถ้าเบิ่งราคานะครับเนาะ อันนี้กับแม่ลูกโอ้ไม่ต่างงามๆเด้อครับเด้อนี่ ลูกวิทยาอาญะนี่ครับจังสี่ครับนี่ แม่กับประเภทโครงสร้างไงครับ นี่ครับ เอา ถ้าเบิ่งราคาได้อพี่น้องเนาะเมื่อกันให้จบครับว่าหลายคู่หลายตัวไปนะครับมันนี่ นี่ครับนี่ อยากได้ก็มาครับมาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกก็มาตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ หรือ สะดวกทางหมายเลขโทรศัพท์ก็โทรมาเลยนะครับเบอร์สองเบอร์นี่แหละเบอร์แรกก็ โทรก็ได้ไลน์ก็ไลน์ก็ได้นะครับเนาะ อยากเบิ่งเพิ่มเติมนี่จังสี่โอ้คักอีหลีครับชิปนี่ จังสี่ อย่าพลาดด้วยครับเด้อนี่ ผู้มาของไงของงามของดี ครับวันนี้ชมไม่ใช่ฟาร์มครับ ผ้า เอฟ ซี พี่น้องอะไรเบิ่งราคาครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้องสุขุมสุขคนเด้อครับเด้อที่ให้ที่เขามาเบิ่งให้การสนับสนุนช่องอนันต์นนโทนนโทโดยดีมาตลอดขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ลำลำไปรวยเงินทองนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เพียนันและ เอฟ ซี ของโชคมีชัยฟาร์มนะครับที่ตามโชคมีชัยฟาร์มครับวันนี้มาพบพ่อกันนะครับ ก็มีอยู่ทั้งแม่ท้องแม่ลูกนะซื้อสองได้สามก็มีครับแล้วก็มีชุดคั่วครับ นะครับพิกัดของโชคมีชัยฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเมืองแรงนะครับตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ช่องทางการติดต่อของเฮานะครับช่อง ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์นะครับอีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามนะครับ เฟซบุ๊ก โชคมีชัยฟาร์มนะครับ การรับประกันของเฮาหนึ่งเดือนเต็มเพียงนั้นแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับผม
ทุกทุกตัวต่อรองได้ครับผม
อืมเด็ดครับ อยากได้งามมาตรงหัวนะครับเด้อ ถูกไม่ใช่ฟาร์มเอาเริ่มจากตัวไหนครับเนี่ย
เริ่มจากชุดนี้เลยครับ
ชุดสามตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับชุดแม่ลูกลูกเพศแม่ทั้งสองตัวเล่นบ่เนี่ย
เพศแม่ทั้งสองตัวครับ
อ๋อ
เพศแม่ทั้งสองตัวแม่กับท้องพี่กับเป็นสัตว์มันนี่จะผสมมันนี่ครับ
โอ้พี่น้อง ซื้อสามดิสี่
ครับซื้อสามได้สี่ครับ
หาบ่พอง่ายเด้อบัดเนี่ย
แล้วรุ่นหาอีกมาแรงผสมอีก
รุ่นหาครับตัวนี้ทับทับอีกมือแรกนี่
ครับ
เอาเบิ้งเบิ้งตัวพี่เพิ่นกันเนาะ
ครับผม
ตัวลูกตัวใหญ่นี่ ลูกพ่อใดครับเนี่ย
ตอนนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้จะเข้าสองปีครับ
สี่เข้าสองปีแล้ว
ครับผม
โอ้ลูกเคเอฟเกิดกับนี่กับแม่นี่เนาะ
ครับเกิดจากแม่นี่ครับ
เป็นลูกตัวแรกกันบ่
ตัวแรกครับ
อ๋อเอาตัวนี้เป็นลูกตัวแรกเด้อครับเด้อความสูงกะได้หลายปานใดแล้ว
ความสูงร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าโอ้เป็นหลังไหม หนาคักหนาแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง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 
หนาครับเพิ่งเป็นเพิ่งเป็นสัตว์มานี่ครับ
เบิ่งหัวจะเป็นสัตว์
ครับ
เอาให้มันขึ้นอีกจักรอบสองรอบก่อนเนาะ
ครับ
น้ำไต่น้ำลาคอแข้งขาด้วยครับเด้อ เบิ่งโค่นหางครับไม่นี่พี่น้อง เบิ่งโค่นหางเบิ่งท้ายนี่ท้ายเปิดตูนนุ่นสวดครับลำโตนี่หนาตึบเลยครับพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ ชุดขั้วชุดนี้นี่คือลูกลูกตัวแรกเพิ่น
ครับ
บานนี้มาเบิ่งแม่อันลูกตัว ตัวที่สองเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่สองลูกพ่อได้จักเดือนครับ
ลูกปีศาจแดงนะครับ
ลูกเจ้าปีศาจแดงอายุ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน โอ้ความหนาไหม พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเบิ่งพ่อคลิปนี้เนี่ยพอเฝ้า จะเฝ้าจองไว้เนาะ
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นว่าท้องนี่ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ท้องสามเดือนกับช็อกโกแลตครับ
ท้องสามเดือนกับช็อกโกแลตนี่
ครับ
ความสูงแม่ครับ
ก็ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกอ่ะ
ครับ
เหมือนเบิ่งเครื่องเข้าไปเป็นได เครื่องดำดีนี่นะครับ แม่งัวที่ให้ลูกงามบาดเนี่ยมาพอแล้ว <laughs> ให้ลูกสามโตโตเพิ่นท้อง ชุดซื้อสามได้สี่ เป็นงัวขั้วนี่เปิดไปราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาทครับ
โอ้ คุ้มค่าเด้อนี่หกหมื่นบาท
ครับ
ได้สี่ตัวกับไม่ท้องเนาะ
ครับยกชุดเดียวแล้วเลยครับได้ทั้งสีทั้งหนัง
ป้าดพี่น้อง ซื้อสามได้สี่ โอ้ลูกมีแต่หนาหนาเนาะลูกเนาะ
ลูกเก่งครับให้ลูกเก่ง
ลูกตัวนี้แห้งหนาคักนี่ คอแข้งขาดีหมดเด้อครับเด้อนี่ คอแข้งขาลูก หาหาพ่อยากอยู่เด้อแบบนี้เนาะ
ครับ
ส่วนมากเขาเจ้าก็สิขายหนี้ให้จากเด้อ
เมื่อผู้เฒ่าครับ
ลูกไงเราสิ โอ้เอาราคานี่ก็ยังต่อได้อยู่หรอวะ
ต่อได้ครับต่อได้ส่งฟรีได้ครับ
โอ้น่ะ สุดยอด เด็ดอีหลีครับชิปนี้เด็ดอีหลี
โทรก่อนได้ก่อนครับชุดนี้
อืมโอ้งามเนาะ
น่าเลือกงามงามครับ
ผูกใส่กันในสีงามครับ โอ้เห็นไหมของ
เนื้อหนังสีเก่ง
ผมนี่ผมบ่ขายแล้วสิ เลี้ยงไว้เบิ้ง
ให้ลูกจะโตให้ลูกจะโตแม่ดีเลยครับ
เอาลูกในท้องรุ่นเอาได้ครับเด้อแม่เพิ่นลูกในท้องรุ่นเอา ว่าใส่เพชรแม่หรือเพชรผูคันแม่นให้เพชรแม่อีกนี่โอ้ยคือสิคักเนาะ
ครับ
เอาขึ้นหิ่งไว้เลยครับนี่คันได้เพชรแม่อีกนี่ เครื่องดำมัดทุกตัวเลยเครื่องดำ
นุ่มดีครับครับเต้านุ่มเนี่ย
นม นมก็ดีมัดทุกตัว อันนี้คือเบอร์ที่หนึ่งได้พี่น้องเด้อ เบิ่งอยู่เห็นแล้วครับอืมฟ้าวๆครับฟ้าวๆจับฟ้าวจองไว้นะครับเนาะ มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับบัด เบอร์ใดครับตัวนี้บ่
นี่ครับ
ตัวใด เอาชุดนี้เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่สองชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันอันนี้ก็อาญาคือกัน แต่แม่ออกสีเหลืองๆเม็ดเข่า
ครับ
ลูกออกแดงเข้ม เป็นลูกเพศเมียจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ห้าเดือนคือกันครับแม่นี่
ครับก็พ่อได้ครับ
สติงเล่ครับ
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกสาวสติงเล่ครับเป็นลูกตัวแรกของเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกก็สูงประมาณร้อยยี่นี่ละประมาณเนาะ
ครับ
แม่เด็กครับสูงหลายไปเลย
แม่เบียดเบียดร้อยหาอยู่ดอกครับ
แม่เบียดเลยหาเลยครับได้แต่ว่าเครื่องดำ
เนื้อหนังดีครับแม่ย่นครับ
อ่า ท่านธงท่านทับไปครับแม่
แม่ยังท้องว่างอยู่ครับ
อ่าท้องว่างอยู่ครับ ถือว่างัวตัวนี้ก็สีมันบ่แดงคือลูกแต่ว่าให้ลูกแดง แต่ว่าเครื่องดำ
อุ้ยแม่นี่ผสมผสมตุ้มตามได้หนึ่งอาทิตย์ครับนี่
อ๋อ
ครับผสมตุ้มตามได้หนึ่งอาทิตย์นี่ครับ
อืมเอาเอาผสมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาเอา ครับครับ
แต่ว่าโหลดแต่งเนาะ
ครับต้นเต็ง
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
สี่หมื่นสองพัน โอ้ลูกสาวเพิ่นเนี่ย
แม่ก็ย่นดีเลยครับหนังกระดูกไง
สี่หมื่นสองพันนี่พี่น้องต่อรองไหนได้ครับเด้อ
ครับ
งามอีกหนึ่งโคมหนึ่งโตหนึ่งแม่งวดจะให้ลูกดีมาเบิ่งข้อลูกสาวเพิ่นครับ อ่าอันเนี้ยเบิ่งเบิ่ง ถ่ายถือว่าตูนนุ่นดีเนาะ
ครับ
ก้นหางใหญ่คุยหลังออกดำนิดๆนะครับเนาะ นมสวยคอแข้งขาเล็บนี่ดีดีเด้ครับนี่ นี่ เบิ่งแม่แม่น้ำลางลึกๆครับพี่น้อง น้ำลางฝ้อยหางจูดินนี่แม่นี่เนาะ
ครับหนังไงครับ
ขาใหญ่ขาใหญ่เครื่องดำ แต่ว่าสีบรรเทาว่า สีเม็ดเขา
ซื้อเก่าครับ
เหนียวเนาะ อืมแต่ลูกแดงเข้มนี่พี่น้อง นี่ลูกตัวที่แรกเนาะ
ตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวที่สองทับกับตุ้มตามไปได้พี่น้องเด้อ
ครับผสมตุ้มตามในหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ติดบ่ติดกับบ่คือกันครับพี่น้องไปรุ่นให้มันติดเด้อพี่น้องเด้อบ่ติดทำให้ล่ะครับ นี่ ราคานี่ตัวรองนี่ให้เขาเนาะ
ตัวใดครับ
อ่า เอาเบิ่งเหลี่ยมนี่จักเหลี่ยมครับ อ่า โอ้หัวแม่นี่หนังน้ำลาง หน้าหนาพี่น้อง
ครับ
เอานี่คือเบอร์ที่สองเนาะ
แม่เพิ่นติดสายซีไว้ครับ
เออ ก็มักจะข้อตัวนี้ ข้อข้อใหญ่ข้อข้อหลายครับเนาะ
ครับ
ข้อหนาครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งหนาครับเบิ่ง อะไรบ่ <laughs> เป็นถือว่าคุณเตือนพี่ดอกเนาะเออ นี่นี่เบอร์เบอร์ที่สองนะครับเด้อต่อไปเบอร์ที่สามครับ
ตัวที่สามครับแม่ลูกเพื่อนครับ
เออเบอร์ที่สามแม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผู้ครับ
ลูกแม่ครับ
เบอร์ที่สามกับแม่ลูกลูกแม่นี่ครับแต่ลูกกินนมอยู่ตัวนี้
ลูกกินนมครับ
นี่ โอ้ตัวนี้ก็ลูกหนาเด้อนี่ สีแดงพอดีเลยครับไม่แดงเข้มไม่ได้แดงฉ่ำ แดงออกพอดีพอดีเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบันท้ายลูกหนาหนาครับท้ายลูก ขางัวน้อยตัวนี้ตรงดีดี นี่ เพิ่นเป็นลูกพ่อได้จักเดือนครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งได้สี่เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
อืมลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับตัวเห็นอยู่นี่
ครับ
เกิดกับแม่นี่แหละเห็นอยู่นี่แหละ เป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่ที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
อืม นี่คือลูกตัวที่สองของเพิ่นเด้อครับเด้อสำหรับโคมนี่ ท้ายนี่เปิดสวดโจโก้เด้อครับท้ายนี่ บันท้ายนี่มันนี่ขางามงามครับงูน้อยตัวนี้ขางามครับนี่ ขาหลังนี่บ่งอเลยครับ อ่าออกโค้งๆนิดนึงก็คือรักษาขางัวหลังกันละแต่บ่เป็นงอๆเสกแงกคือหมู มันนี่ขาหน้าตรงอยู่ครับนี่ขาหน้าตรงอยู่เลย แต่เป็นงัวหนังหนาอ่าแผ่นหลังกว้างครับงัวน้อยตัวนี้ เป็นตาใหญ่ไว้ก็แสดงว่าแม่เพิ่นน้ำนมดีอยู่เนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อยยี่เนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยยี่ได้ครับเด้องัวตัวนี้วันนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานนี้ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบครับ
แม่ประมาณร้อยสิบท่านทงท่านทับไปครับแม่
แม่ผสมกับช็อกโกแลตได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อแม่ผสมช็อกโกแลตไปแล้วหนึ่งเดือน โคนหางงามเนาะมินี่เนาะ
ครับใสดีครับ
ท้ายหนาโคนหางงาม แดงพ่อดีนะครับบ่ได้ออกเข้มบ่ได้ออกฉ่ำปานใด นมดีบ่มีติงเครื่องดำ เขาออกจะยาวนิดนึงเนาะ
ครับเขาโดหน่อยนึงครับ
อืมเขาดอนนิดนึง
แต่ว่างามเขากับใบหน้าครับ
แต่ว่าเป็นงัวบ่จอยเลยตัวนี้เนาะ
ครับดูกหมูครับนั่น
แน่นตึกเลยครับปานงัวมาลูกเนาะ
ครับ
กล้ามเนื้อนี่ให้มาดีเลยครับเด้อชุดนี้ เบอร์ที่สามครับชุดแม่ลูกลูกแม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับ
อืม คนหางสวย สามหมื่นเก้าพันในลูกหนาๆด้วยครับเด้อ
ครับ
ได้ลูกประเภทอาญะเนาะ นี่เอาเบิ้งทางนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ทางนี้อีกนี่แม่เป็นงัวเขาดอจักหน่อย
ครับ
เบิ้งกันที่ งัวนี่เบิ้งกันที่เนื้อด้วยครับเด้อ
การส่งลูกครับ
อืมผู้ใดจะให้ ลำแข้งลำตัวโค้งสร้างดีกล้ามเนื้อดีให้เนื้อมาดีเบิ้งกันอยู่หม่องนี้ครับ ครับ
ใสดีครับง่วงมันสดใส
เนาะ บ่บ่บ่บุ่มเลย
ครับบ่บุ่มครับ
บ่มีบุ่มทั้งแม่ทั้งลูก เอาเบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
เบอร์ที่สี่ครับเบอร์ที่สี่แม่ทองครับ
ตัวไหนครับ
นี่ครับ
เอาใกล้ๆนี่ แม่ท้องเอาพี่น้องมาเลย มาเบิ่งแม่ม่านครับหลังจากเบิ่งแม่ลูกมาแล้วเด็ดอีหลี แม่ลูกมือนี้ครับชุดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ย มีเงินเป็นตาสื่อไปอยู่ดิราคากะต่อรองไหน ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนก็ณเดชน์ครับ
ท้องเจ็ดเดือนก็เดือนท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง พาลูกมาหนึ่งตัวตัวที่สองพี่น้องรุ่นเอาด้วยครับเด้อเจ็ดเดือน รุ่นไม่โดนดอก ความสูงเท่าไหร่ครับ
เป็นเบียดร้อยห้าสิบครับ
ความสูงเบียดร้อยห้าสิบหัวโลนแต่งเนาะ
ครับผม
พอเชียงขาเล็บเอาหนาขามีดำอยู่ด้วยครับเด้อ หูกะบ่บ่บ่เพียงปากสำเนาะ
ครับ
ถือว่าหูกินอยู่ สีแดง บ่ได้แดงฉ่ำครับแดงสีเลือเนาะ
ครับ
เครื่องดำครับนี่เครื่องดำดีดีค้นหางสวยลำหางตรงไฟหางอุลัวครับนมเอาบ่มีติงเนาะ
ครับ
พาลูกมาแล้ว เบิ่งคอเบิ่งเล็บขาครับพี่น้อง นี่ ข้อแรกก็ถือว่าดี ครับเมื่อแม่ม่านนี่หันพี่น้องอยากได้เด้ รอกินน้องเลยเด้อครับเด้อ เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เอา ต่อรองที่เก่าได้พี่น้องเด้อเงื่อนไขคือกันหมดทุกตัวครับ ต่อรองเนี่ยหมดทุกตัว การรับประกันก็คือกันหมดทุกตัวครับส่งกับส่งคือกันได้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าทายงามเติบแล้วเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวด้วยครับเด้อตัวนี้เป็นงัวลำตัวยาวแล้วก็ทองลึกๆอ่าบรรเทามักครับงัวสีโพนๆนี่ครับนะครับเนาะ โอ้โห นี่คือเบอร์ที่สี่ครับ
ครับ
ต่อไปเบอร์ที่ห้าครับ
เบอร์ที่ห้าสาวหน่อยนะครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งครับสาวน้อยบ่แม่นสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับ งัว สาวน้อยแดงๆครับ นี่ ก็สีสูงประมาณร้อยสามสิบขึ้นนี่แหละเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหนึ่งปีครับ
อายุเพิ่นได้หนึ่งปีแล้วมันลูกพ่อได้ครับเนี่ย
ลูกอาปาเช่ครับ
ลูกสาวอาปาเช่อายุหนึ่งปี เบิ้งสัตว์เบิ้งส่วนเบิ้งแสงเบิ้งสีนะครับอ่าสีก็ถือว่าเขาท่าใส่ได้เลยครับ เขาก็มีอยู่นะครับเด้อโอ้หัวนี่ปุก หัวนี่ใหญ่ครับหัวใหญ่ก็โหลใหญ่คุณดีครับมองสำคัญ หูสั่นครับหนังข้อลาย คอเล็บอืมถือว่างามตรงดีใส่ได้ครับน้ำลางก็เห็นอุรั่วพอนะครับเนี่ย ราคาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับต่อเอา เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ลักครับสร้างพันธุ์ใหญ่พันธุ์โต ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ก็สิราคาสูงกว่านี้สำหรับผู้ เงินมีบ่หลายแต่ว่าอยากได้งัวงาม แม่นี่เลยพี่น้อง นี่คือเบอร์ที่ หาเนาะ
ครับ
แม่นบ่
เบอร์ที่เบอร์ที่หกครับ
หา เบอร์ที่หกติ
ครับเบอร์เอ้ยเบอร์ที่ห้าครับตัวนี้
เออ ผมขึ้นซับให้พี่น้อง
ครับเบอร์ที่ห้าครับ
ต่อมาเลยครับอันนี้
ครับแม่ทองครับ
เบอร์ที่หกอู้มันฮ้อนแดดแล้วตัวนี้
ครับ
มันท้องไงเหรอมั้งนี่
ทองง่ายแล้วครับผม
อ้าท้องปานที่จูดินมาแม่นี่แม่ ลูกออกมาคือสิอูรัวข้างเนาะ
ครับผม
เบิ่งดึงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำล่างเพิ่นอ้าพี่น้องว่า ย่างขวงมันแท้นี่ไปบ่ได้เด้ครับเนี่ย เพราะว่าขั้น <laughs> ท้องอ่างติด <laughs> ท้องอ่างติดกันแท้นี่ย่างขวงมันแท้อยู่จึกเลยครับเนี่ยมันท้องมันย้อนลงไป ว่าลึกดีครับ ขาก็ใหญ่ดีเออเป็นตาลูกงามแท้นี่แม่บานซีไว้เนาะ
ครับ
มันลูกซีไว้ศูนย์กับหกสิติ
ครับครับ
แม่นี่ท้องเจ็ดเดือนก็พอได้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนก็สติงเล่ครับ
อ่ะท้องเจ็ดเดือนกับสติงเล่นะครับเด้อท้องเจ็ดเดือนกับสติงเล่รุ่นกันบ่ดน ได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับอ่าเป็นว่าลูกที่ไหนครับแม่ทอง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองอ่ะแม่นี่ลูกที่สองเด้อครับแม่ทอง หัวนี่โลนแต่งให้จะไหนน้อยเนาะ
ต้นแต้งครับ
หัวโลนแต่งปื้ดหนอกไหม หนอกสวดโจโก้ปันภูเขาทางภาคเหนือวะ นะครับพี่น้องแผ่นหลังกว้างเนาะ
ครับ
ขาหน้าถือว่าตรงดีพี่น้องขาหน้าตรงดี น้ำล่างก็โอ้โอรัวโอรัวเด้อครับเด้อนม มีติงบอ เครื่องดำเออไทยไทยล่ามดีเนาะ
ครับท่าดีครับ
พ้นหางไงลำหางตรงครับอ่าโอรัวเด้อครับเด้อไฟหางเรียบคอพี่น้อง เออเอา มันลึกดีครับตัวนี้ลึกดี บัดนี้ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
พี่น้องสี่หมื่นห้าพัน
ครับผม
มักอยากได้งัวแม่ม่านแม่ทองครับ เป็นรุ่นอเพศเด้อครับเด้อว่าจะออกลูกเพศใดแล้วเพิ่นก็สิให้ลูกคือเจ้าของบ่ อันนั้นคือเพิ่นนี่งามพอดีเนาะ
ครับ
พ่อก็พอดีไหม โอ้แม่นี่เอาพี่น้องหลายคนหลายท่านเด้อครับว่าอยากได้งัว บามัน หูกินก็ถือว่ากินอยู่เด้บ่ยาวน้อยเนาะ
ครับ
หน้าสันหูกินก็นี่แหละครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ลึก แข้งขาดี พิจารณาด้วยครับเด้อ นี่โทรมาต่อรองได้อันนี้คือ แม่ม่านแม่ม่านเหมือนมีสองตัวเนาะแม่สาวหนึ่งตัวแม่ลูกครับวันนี้เด็ดดีครับแม่ลูกเบอร์หนึ่งนี่
ครับ
สาม สามตัวเลย เอา
ครับ
เบอร์ต่อไปครับบัดนี้
ครับแม่ลูก
เบอร์ต่อไปไปเบิ้ง แม่ลูกขึ้นแม่ม่านครับ
แม่ลูกครับแม่ลูกสาว
ไปเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องเบิ้งมันบ่หลายตัวให้พี่น้องโอ้ยแต่ลูกงามๆแม่นไหม เห็นเราใจละลายครับ เห็นเราละลายเลยครับ ซับนี่ละลายแท้นี่อันลูกแบบนี้นี่มา มันก็ละลายแล้วเลย กิเลสตัณหามีแท้ครับ นี่เบอร์หนึ่งนี่ ไผเบิ่งเราว่ามีกิเลสนี่งึด มีแต่พระอรหันต์ท่านละครับเบิ่งเราบ่อยากได้ชุดเบอร์หนึ่งนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ เอาเบอร์สุดท้ายมาเนี่ย
ครับผม
มาเบิ่งเบอร์สุดท้ายครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่แม่ออกสีเหลืองเม็ดเข่าลูกก็เหลืองเข้มขึ้นมาเนี่ยจักหน่อย เป็นชุดแม่ลูกลูกเพศเมียลูกอายุหลายปานใดครับ
ลูกอายุสามสี่เดือนครับสี่เดือน
สี่เดือนลูกพ่อใดครับ
บ่ชัดเจนครับตัวนี้
บ่หูเนาะ
ครับผม
สี่เดือนลูกตัวที่ใดครับ
ตัวแรกเลยครับ
เป็นแม่สาวลูกแรกเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นมีเขา ออกเขาแน่จักหน่อยแต่ว่าเขาก็บ่มีกันเด้ แม่นี่นี่ อ่าเบิ่งจากเนื้อหนังเบิ่งจากสีจากแสงแล้ว หาวซื่นดี นี่ครับเป็นงัวบรรทว่างัวซื่นดีแหละ โอ้เล็บงามครับ คอคอตรงเล็บงามเลยครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูก นี่ เบอร์นี้ เปิดราคาไปหลายมันเลยครับ
สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพัน เอาผู้เงินบ่สูงบันไดเด้อครับเด้อ
ครับ
ตามสภาพครับ
หางเลี้ยงสดใสครับ
ตามราคาตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้งามกว่านี้ครับพุ่นละครับเบอร์หนึ่งสองสามพุ่นละ <laughs> โอ้มื้อนี้ลูกเบอร์หนึ่งสองสามแต่ว่าแม่นี่คองามอีหลีครับเนี่ย เอ้ยคอคอเพิ่นนี่ตรงเลยพี่น้อง บ่มีเสียวบ่มีเอียง เครื่องดำปื้อๆลูกหนาดีดี ครับมื้อนี้โชคไม่ใช่ฟาร์มครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อสนใจอยากได้ครับ งัวบ่ว่าจะเป็นงัวเนื้องัวแม่ลูกงัวแม่ม่านครับอยู่นี่ครบวงจร หาให้พี่น้องได้นะครับเด้อสั่งมาได้คือกันครับ รับออเดอร์
ครับ
<laughs> หลายคือกัน เอาถ่ายคลิปครับบ้าน
ครับถ่ายคลิปกับผมมีทางไลน์ดอกครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับมาแรกนี่ก็ได้ส่งจันทบุรีอีกสามตัวครับ
อืมรอรอ
นี่ก็ครับถ้าโทษก้อนก็ได้ก้อนครับมันตัวนี้ชุดเด็ดๆครับ
รอส่งจัน เบอร์หนึ่งนะครับเด้อ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของฟ้าฟ้าโท
ตำลัง
สุดยอดเลยครับผม
ตั้งลังเรือไม้
โดนแล้วครับผมจะเห็นตั้งแต่ทายง้อครั้งแรกเห็นอยู่
ครับ
แม่ลูกสามตัวไปเห็นอยู่แต่โดนแล้วครับเพิ่งเห็นสี่ห้าปีได้มั้ง อ่ะพอชิมหนาใช่ไหมเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ท่อไฮออดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม